อร่อยค่ะ ไข่ต้ม จะกินอะไรด้วย กินกับไก่แซ่บเข้ากันค่ะ ที่นี่ไม่หนาวนะแต่ว่าอากาศเย็นๆตอนเช้า
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
เม็ดกระถิน สะระแหน่ ต้มไข่แต่ไม่กินนะคะกับข้าวเยอะ กินคนเดียวพ่อบ้านก็กิน
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
มีข้าวเหนียวดำด้วยค่ะ มาจ้า กินมือ กินมือเด้อ เม็ดกระถิน ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้วดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้วดูแลสุขภาพนะคะ สะระแหน่ มีข้าวเหนียวดำด้วยค่ะ มาจ้า กินมือ กินมือเด้อ
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
กินกับไก่แซ่บเข้ากันค่ะ กินกับไก่แซ่บเข้ากันค่ะ จะกินอะไรด้วย สะระแหน่ ต้มไข่แต่ไม่กินนะคะกับข้าวเยอะ กินคนเดียวพ่อบ้านก็กิน กินถั่ว
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
มีข้าวเหนียวดำด้วยค่ะ มาจ้า กินมือ กินมือเด้อ ก็หก ไก่แซ่บ อร่อย ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้วดูแลสุขภาพนะคะ เป็นถั่ว
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
ตำไทยไปแล้ว กินกับไก่แซ่บเข้ากันค่ะ เม็ดกระถิน ตำปลาร้าก็กินคนเดียวเหมือนเดิม ตำไทยไปแล้ว ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้วดูแลสุขภาพนะคะ เป็นถั่ว ก็มี ผัก ส้ม สะระแหน่ ต้มไข่แต่ไม่กินนะคะกับข้าวเยอะ กินคนเดียวพ่อบ้านก็กิน อร่อยค่ะ ไข่ต้ม ที่นี่ไม่หนาวนะแต่ว่าอากาศเย็นๆ ตอนเช้า ที่นี่ไม่หนาวนะแต่ว่าอากาศเย็นๆ ตอนเช้า ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้วดูแลสุขภาพนะคะ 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 ตำไทยไปแล้ว อร่อยค่ะ ไข่ต้ม กันนะ ต้มไข่แต่ไม่กินนะคะกับข้าวเยอะ กินคนเดียวพ่อบ้านก็กิน กินถั่ว กินถั่ว เม็ดกระถิน อร่อยค่ะ ไข่ต้มก็มี ผัก ส้ม กันนะ ต้มไข่แต่ไม่กินนะคะกับข้าวเยอะ กินคนเดียวพ่อบ้านก็กิน ถูกใจมาก มีเม็ดกระถินเลยนะ ตำไทยไปแล้ว จะกินอะไรด้วย มีผักอร่อย มีผักอร่อย ที่นี่ไม่หนาวนะแต่ว่าอากาศเย็นๆ ตอนเช้า
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
ก็มี ผัก ส้ม ช่วงนี้อากาศเย็นอีกแล้วดูแลสุขภาพนะคะ สะระแหน่
กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้เมนูส้มตำปลาร้า ไก่แซ่บ
เต้าหู้